ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธิดารัตน์ศรีบุญยงค่ะ กุมารแพทย์ทางเดินหายใจโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ เราได้ยินเรื่อง RSV กันมาบ่อยใช่ไหมคะช่วงนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะคะว่า RSV คืออะไรค่ะ สำหรับ RSV นะคะ ก็คือไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเต็มว่า Respiratory Syncytial Virus นะคะ ซึ่งเราจะเจอได้บ่อยนะคะในประเทศไทยนะคะ มานานได้หลายปีแล้วนะคะ ซึ่งจะระบาดในช่วงหน้าฝนจนถึงต้นหน้าหนาวนะคะ ก็เราจะพบได้บ่อยในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการเนี่ยไม่ต่างจากไข้หวัดธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ เช่นมีไข้ไอเสมหะ หรือว่ามีอาการคัดจมูกนะคะ ซึ่งพ่อแม่สามารถดูแลรักษาแล้วก็สังเกตอาการที่บ้านได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญเองที่พ่อแม่ควรจะรู้นะคะ ก็คือว่าเราควรจะสังเกตอาการอะไรนะคะ อาการที่เราควรจะดูนะคะ ก็คือเป็นอาการติดเชื้อจากทางเดินหายใจส่วนบนสู่ทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะ อาการทางเดินหายใจส่วนล่างได้แก่หลอดลมฝอยอักเสบนะคะ หรือว่าปอดอักเสบ ก็จะมีอาการไข้ไอถี่มากขึ้นนะคะ หรือว่าลูกเราอาจจะมีอาการหายใจหอบนะคะ หรือว่าหายใจเร็วนะคะ หรือว่ากินได้น้อย อันนี้ก็เป็นอาการที่คุณพ่อคุณแม่ต้องพามาหาหมอค่ะ หนึ่งก็คือจะเป็นในกลุ่มเด็กเล็กนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยเด็กจะมีภูมิคุ้มกันที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ หรือว่ากลุ่มผู้ใหญ่เองที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปนะคะ 2นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือว่าเป็น3เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะคะ ได้แก่โรคปอดเรื้อรังนะคะ โรคหัวใจ โรคกล้ามเนื้อนะคะ และในกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ RSV นะคะสามารถติดต่อเข้าได้ทางทั้งเยื่อบุตานะคะ จมูกนะคะ หรือว่าเข้าทางปากนะคะ เข้าได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่การสูดละอองฝอยนะคะ ของการไอจามนะคะ ของผู้ที่ป่วยเป็น RSV เนี่ยเข้าทางจมูกเข้าไปนะคะ หรืออันที่2จะเป็นการสัมผัสสารคัดหลั่งนะคะ ได้แก่น้ำลายเสมหะนะคะ หรือว่าน้ำมูกเองของผู้ที่ติดเชื้อ RSV แล้วเด็กเนี่ยก็ไปสัมผัสนะคะสิ่งแวดล้อมรอบตัวอาจจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้เองเนี่ยก็ทำให้เด็กติดเชื้อได้นะคะ ค่ะสำหรับ RSV เองนะคะ อย่างที่เรากล่าวไป ก็สามารถวินิจฉัยได้นะคะ ตั้งแต่อาการนะคะ ประวัติสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นนะคะ แต่สำหรับกลุ่มที่มีอาการรุนแรงนะคะ หรือว่ามีความเสี่ยงที่เราต้องแยกจากโรคอื่นๆนะคะ เราอาจจะตรวจได้นะคะ ด้วยการตรวจ nasal swab ที่เรารู้จักกันนะคะ หรือว่าการใช้ ไม้ก้านพันสำลีเองนะคะ ตรวจเข้าไปในโพรงจมูกนะคะ เพื่อเอามาตรวจในการวินิจฉัยเชื้อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่มียารักษาโดยจำเพาะนะคะ เราก็จะเป็นการรักษาตามอาการนะคะ ได้แก่กินยาลดไข้นะคะ เน้นให้ดื่มน้ำแล้วก็รับประทานอาหารให้เพียงพอนะคะ แล้วก็จะเป็นการกินยาละลายเสมหะนะคะ ถ้ามีน้ำมูกเราก็จะเน้นการล้างจมูกเป็นหลักนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหลังติดเชื้อเองเราก็จะมีอาการนาน 3-7 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะแยกลูกของเรานะคะ จากบุคลากรอื่นๆในบ้านนะคะ หรือว่าแยกจากการไปโรงเรียนนะคะ ประมาณ 3-7 วัน หรือจนกระทั่งอาการที่เป็นหายนะคะ RSV เองเนี่ยเป็นซ้ำได้อีกนะคะ เพราะว่า RSV มีทั้งสายพันธุ์ A แล้วก็สายพันธุ์ B แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีสายพันธุ์ย่อยๆไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่เป็นแล้วนะคะ ก็ห้ามชะล่าใจนะคะ ก็สามารถเป็น RSV ได้อีกนะคะ ผู้ใหญ่เองก็เป็น RSV ได้นะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่เองส่วนใหญ่จะมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากติด RSV จากเด็กมาเนี่ยผู้ใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงนะคะ ค่ะสำหรับการป้องกัน RSV นะคะก็อย่างที่เรากล่าวไปนะคะ RSV เนี่ยติดได้จากการสัมผัสสิ่งคัดหลั่งใช่ไหมคะ แล้วก็การสูดดมละอองที่มีเชื้อ RSV ในอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการป้องกันก็คือง่ายๆนะคะ ด้วยการ 1 การล้างมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างด้วยแอลกอฮอล์เอง หรือว่าเป็นในเรื่องของการล้างด้วยสบู่นะคะ อันที่2นะคะ ก็หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนนะคะ หรือว่าการที่จำเป็นต้องไปในที่ชุมชนเราก็ควรจะใส่แมสนะคะอันต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ก็ในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ช่วยการป้องกันห่างไกลจาก RSV นะคะ วันนี้ก็ทำให้เรารู้ข้อมูลเกี่ยวกับ RSV นะคะ ก็สามารถให้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ไปปฏิบัติตัวนะคะ แล้วก็ห่างไกลจาก RSV ได้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ